สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม JIMPENTO นะครับ <laughs> ทุกคนครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็น SAMPO ครับ แต่ว่าเชื่อไหมครับ <laughs> เหล่าคนที่มีฮิเมโกะทั้งหลายเชื่อผมเถอะ <laughs> ใส่ฮิเมโกะไปมันโคตรมันเลยเว้ย เออ หลักๆอ่าวันนี้นะครับ แนะนำให้ ทำเอาตัวละครที่พังเกราะธาตุ monster มาหมดเลย แล้วคุณจะสบายครับ แค่นั้นเลย ผมบอกแค่นั้นเลย เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮิเมโกะปั่นไม่หยุดเลยเว้ย แล้ว ออก skill แบบ ออกไม่หยุดอะ คุณจะเห็นฮิเมโกะ มากกว่า SAMPO ในคลิปนี้ครับ ผมขอโทษด้วยแต่มัน มันอยากจะเอามานำเสนอจริงๆอะมัน มันสนุกอะ คือ ไม่ใช่ไม่ใช่การอวยตัวละครแต่อย่างใดนะ แต่มันแบบ โหอะไรวะเนี่ย ดูดิ คือไอ้ Victory Rush เนี่ยนะ แม่งออกแบบ ออกไม่หยุดอะ ดูดิ <laughs> คือ ผมตอนที่ผมเล่นอะผมเปิด auto ไว้แล้วผมก็นั่งดูแบบ อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออ โคตรสนุกเลยอะคือนั่งดูแบบ Victory Rush Victory Rush <laughs> โคตรสนุก จริงๆสาระสำคัญตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ SAMPO ครับว่าให้พังเกราะซึ่ง monster เนี่ยเป็นธาตุมีธาตุลมที่แพ้หมดเลย แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีธาตุ ไฟฟ้ากับไฟดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไม่ยากนะ ถ้าถ้าทุกคนจะเอาตัวละครฟรีมาเล่นได้หมดเลย อย่างเช่นเซอร์ฟาวแอสตาเนี่ยอย่างที่ผมจิ้มมา อีกช่องหนึ่งก็ ถ้าผมผมถามจริงเลยไม่มี hook ไม่มีอะไรก็ใส่ เอ็ม ซี ไฟมาเลยก็ได้ครับเออหรือไม่ก็ ตัวไฟฟ้าก็ทิ้งหวินก็ได้ หรือไม่ก็ใครมีนายพลก็ใส่มาก็ได้อะไรเงี้ยเออเพียงแต่ว่า <laughs> ที่มันสนุกของผมตรงนี้คือแม่ง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> คือ monster ใน รอบนี้เนี่ยมันเมื่อเกราะมันพังนะครับ เกราะมันจะรีทันทีเลย มันทำให้เราตีเกราะมันแตกได้แบบรัวๆแบบรัวๆยับๆเลย นะดังนั้นเราเลยสามารถทำ damage ใส่มันได้แบบสูงมากกว่าปกติ ยิ่งยิ่งคุณปั้นสาย เอ่อสายทำลายล้างมานะทำลายเกราะมา คือพอเกราะแตกแล้วแบบยิ่งได้ damage ด้วย แม่งโคตรสะใจเลยเว้ยเออ ไอเนี่ยปกติทุกวันที่ผ่านมาทุกคนถ้าถ้าใครติดตามคลิปผมนะ จะเห็นว่าผมอะ จบได้แค่ wave ที่แปดเว้ยแต่นี่คือ wave ที่เก้าทุกคน นี่คือ wave ที่เก้าแล้วตอนที่ผมนั่งดูอะ ผมรู้สึกว่าแม่งแม่งผ่านแน่ๆ <laughs> รู้สึกว่าผ่านแน่ๆ wave เก้าแบบไม่ไม่ไม่ต้องลุ้นเลยอะ เนี่ยจบแล้ว ลาก่อน ปิดสวยๆหรือเปล่า บลัม จบแล้วครับ จบเก้า wave ครับ <laughs> ใครมีฮิเมโกะ ใส่ก็ได้ครับกิจกรรมนี้หรือถ้าไม่ได้ปั้นก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่เชื่อเถอะสำหรับผมที่อวยฮิเมโกะนี่คือ สะใจมากนะครับ <laughs> แล้วก็รับอย่าลืมรับรางวัลอ๋อแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะมีพิเศษนิดนึงคืออ่า วันนี้เนี่ยมันจะมีรางวัลพิเศษด้วยอ่านี่ตรงขวาล่างอย่าลืมกดรับนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วไม่ใช่ว่าแค่นี้จบนะครับ กดออกไปที่อ่าไปคุยกับไอ้ เอ็น พี ซี ที่ให้ quest เราครับอ่ะมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับคุณกรัมปี้นะครับแล้วก็คุยคุยคุยมันจะมีตัวเลือกให้สองอันข้างบนเลือกให้หมดเลยครับ คุยอันนึงจะได้อ่าของอัพมาซึ่งแม่งเอาจริงๆแม่งแม่งเป็นเศษๆอะเอาจริง <laughs> คือไม่ต้องไม่ต้องคุยก็ได้แต่ว่าถ้าคุยคุณจะได้นะครับเออนิดนิดเดียวจริงๆเลยเป็นเป็นของอัพอัพ relic กับอัพ อะไรอะอัพ อี เอ็กซ์ พี อะเป็นเศษๆอะเออแต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับอ่ะไปดีกว่าสวัสดีครับ